กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้รายการของ AECEUS นั่นเอง วันนี้ผมก็มีคลิปหนึ่งให้ดู เหมือนว่าจะเป็นคลิปของทางด้านของคนที่ตายแล้วพลานใส่ผมนะครับ เนื่องจากผม run ใส่เขาก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับ เริ่มจากตรงนี้เลยนะ เขาได้เริ่ม toxic ใส่ผมก่อนนะครับ ได้ทำพิมพ์ทางด้าน easy run ใส่ผม แล้วเขาก็พิมพ์ noob ใส่ผม แล้วผมก็พิมพ์เฮ้อ แล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าแบบกฎเกมเขาไม่มีบอกว่าห้ามวิ่งหนีนะ ซึ่งผลมังกรก็เป็นผลที่ค่อนข้างโกงมากเลยนะครับ ผมก็คิดว่าเขาคงจะหัวร้อนแหละครับ